สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับ เล่าถึงประสบการณ์ดีกว่านะครับ ที่ผมเข้าใจผิดนะ เกี่ยวกับเจ้า Apple Watch ที่เป็นระบบ cellular นะครับผมนะครับ คือต้องเกริ่นก่อนว่าเดิมเนี่ยผมใช้เป็น Apple Watch Series 5 อยู่นะ แล้วก็ไม่มีตัว cellular นะ ซึ่งจะเป็นแต่ GPS อย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสนะ ซื้อเจ้าตัวนี้เพราะว่าเรือนเก่าเนี่ยจอมันแตกนะครับผมนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมเข้าใจผิดเกี่ยวกับ cellular เนี่ยที่คิดว่าคือสามารถเนี่ยทำงานอิสระ โดยที่แบบว่าไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับมือถือ เครื่องแม่เลยนะครับผมนะครับ เครื่องที่เราไปผูก eSIM ไว้นะครับผมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นความเข้าใจที่ผิดนะสำหรับผมนะที่ผมเข้าใจแบบนั้นคิดว่าเอา Apple Watch นะครับไปเปิด eSIM นะครับแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บทีเนี้ยผมก็ไม่ต้องใช้เครื่องโทรศัพท์เครื่องเดิมก็ได้ที่ผูก eSIM ไว้กับเบอร์ที่ Apple Watch แล้วผูกไว้นะครับผมซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าข้อจำกัดยังไงบ้างนะครับ จากที่ผมใช้มานะครับผมนะครับ โดยรวมนะ ใช้งานได้ดีมากนะครับสำหรับเจ้า cellular นะระบบ cellular ของ Apple Watch เนี่ยซึ่งเขาจะขึ้นมาตรงนี้นะเนี่ยครับมันจะขึ้นบอกเลยนะเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยครับตอนนี้ก็คือ cellular ผมต่ออยู่นะครับ เป็นของ dtac นะครับก็จะขึ้นบอกหมดเลยนะ แต่ว่า cellular เนี่ยจะทำงานนะ ต่อเมื่อเราอยู่ห่างจากโทรศัพท์ของเราเครื่องที่เราผูก eSIM ไว้นะครับ แล้วก็คือถ้าสัญญาณ Wi-Fi หรือ Bluetooth ไม่ถึงนะครับผมตัว cellular เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรูปเสาอากาศขึ้นมานะครับผมนะครับ ก็จะสามารถทำงาน ได้เหมือนกับรุ่น GPS ทั่วไปที่ไม่มี cellular นะ ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้เอาโทรศัพท์กับตัว Apple Watch เนี่ย ห่างออกจากกันนะครับผม แต่นะครับในกรณีที่เราลืมโทรศัพท์ไว้นะครับ หรือว่าเราไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปแล้วเอาไปออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมื่อ Apple Watch เนี่ยอยู่ห่างจากโทรศัพท์ โดยมีข้อแม้นะ โดยมีข้อแม้ว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ต้องเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับ ห้ามปิดนะ พอเราออกไปปุ๊บเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะทำงานเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับ ใครโทรมาก็รับได้คุยได้ปกตินะครับ แล้วก็มีบลูทูธสามารถต่อหูฟังได้นะครับผม คือใช้งานได้เหมือนโทรศัพท์เครื่องนึงเลยนะครับผม อันนี้คือโอเคมากนะครับ แต่ข้อเสียหรือสิ่งที่ผมเข้าใจผิดมาโดยตลอดนะครับ คือนะครับ สมมุติว่าเรามีเบอร์ eSIM นะ ที่เราเปิดอยู่แล้วเราต้องการจะใช้เบอร์ eSIM Apple Watch แค่อันเดียวนะ ซึ่งถ้าเราเปิดเสร็จปุ๊บแล้วเราเอา eSIM เนี่ยปิดเครื่องเอาออกไปเลย เอาซิมมันในเครื่องเนี่ยครับออกไปเลยนะ จะไม่สามารถใช้งานระบบ cellular ใน Apple Watch ได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ที่โทรศัพท์เครื่องแม่นะที่เราผูก eSIM ไว้เนี่ย มันดับหรือว่าแบตหมด หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ anyway นะ ที่เครื่องมันดับไปไม่สามารถใช้งานได้เนี่ย เจ้า Apple Watch เรานะ ก็จะกลายเป็น Apple Watch ที่เป็น คุณสมบัติเหมือน GPS ธรรมดาไม่มี cellular นะครับ คือถึงแม้มี cellular ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ อันนี้คือในกรณีที่ผมเปิดอยู่นะครับผมนะครับ ก็ยังสามารถโทรได้นะ เดี๋ยวผมจะลองโทรให้ดูนะครับ ครับ ตอนนี้เครื่องผมก็เปิดครบหมดนะครับ ยังไม่ได้ปิดอะไรเลยนะ เปิด Wi-Fi เปิดบลูทูธหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้านะหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรเข้านะครับ เบอร์นี้นะ เบอร์เดิมเลยนะ เบอร์ที่ผมใช้นะครับผมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองโทรเข้านะ ตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ก็ติดนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ติดขึ้นมาปกติเลยนะครับผมนะครับ ผมก็กดวางสายไปก็คือไม่รับนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ผมจะสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมาอย่างเช่น โทรศัพท์ผมโดนขโมยนะครับ หรือว่า โทรศัพท์ผมแบตหมดนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทำให้เราไม่สามารถเปิดโทรศัพท์เราได้นะครับ หรือว่าจะถูกปิดเครื่องไปอะไรก็แล้วแต่นะ สมมุติผมจะกดปิดแบบนี้นะ นี่นะครับ เป็นรูป L plane นะ ก็คือปิดสัญญาณทุกอย่างเลยนะ เปรียบเสมือนว่าตอนนี้เครื่องตัวนี้มันดับไปนะครับผม หรือว่าไม่ได้เปิดเครื่องนะครับผม แล้วมาดูสังเกตนะครับ ตอนนี้ผมก็โทรเข้าอีกทีนะครับ ปรากฏว่ามันโทรไม่ได้นะครับ เห็นไหม โทรไม่ติดนะครับ เครื่องไม่ติดนะครับ ตอนนี้โทรไม่ติดแล้วนะครับ ได้ยินไหมฮะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงให้ฟัง นะครับ
Please try again later.
โทรไม่ติด เห็นไหมฮะเดี๋ยวโทรอีกทีนึงนะครับ อันนี้ผมโทรใหม่นะ โทรใหม่อีกรอบนะครับ เนี่ยเปิดลำโพงไว้นะ จะสังเกตได้ว่ามันโทรไม่ติดนะ เนี่ย
ขอโทษค่ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดใหม่นะ ผมจะลองเปิดระบบเหมือนเดิมนะ ก็คือให้เครื่องนี้เปิดเครื่องรับสัญญาณโทรศัพท์นะครับ แล้วผมจะโทรใหม่นะ นี่ครับผมโทรไปใหม่นะครับ ติดแล้วเห็นไหมฮะ ตอนนี้ติดแล้วครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นการสาธิตง่ายๆนะ สรุปว่านะครับ พูดง่ายๆคือมันเหมือนเป็นการเขาเรียกอะไรดีความรู้สึกที่ผมเข้าใจนะ เหมือนเป็นการ forward สัญญาณมาให้เรานะครับ ให้เรามาเข้าเครื่องของ Apple Watch ของเรานั่นเองนะครับผมนะครับ ก็เปรียบเสมือนว่าเจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะ กับเจ้าApple Watch ของผมเนี่ย เหมือนก็เอาเครือข่ายของสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยในการเป็น เชื่อมกันเป็นเหมือนคล้ายๆกับแลนนะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเครื่องแม่เนี่ยมีตัวเตือนอะไรก็แล้วแต่เขาจะส่งลิงก์หรือว่าส่งสัญญาณมาที่นาฬิกาเรานะ เป็นการเหมือน forward ข้อมูลมาครับ ไม่ใช่แบบว่า ทำงานอิสระเลยไม่ใช่นะ คือถ้าเราปิดเครื่องแม่เมื่อไหร่เนี่ยไอ้เจ้า Apple Watch เราเนี่ยก็จะไม่เตือนอะไรเลยนะครับผมนะครับ แต่ถ้าเราไปไกลๆหรือโทรศัพท์ลืมไว้ที่บ้านแล้วเราพกนาฬิกาวิ่งไปต่างจังหวัดแล้วไม่ได้กลับมาอย่างเงี้ย ถ้าโทรศัพท์เรามีเตือนอะไรเงี้ย นาฬิกาเราก็จะเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าเขายัง on อยู่บนระบบของ cellular นะครับ cellular ของโทรศัพท์เรานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ Apple Watch นะ ที่เป็นระบบ cellular นะก็ลองดูนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจผิดมาตลอดนะ แล้วผมก็อยากแชร์ให้ชมกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะ มันไม่ได้อิสระซะทีเดียวเลย 100% นะครับ ก็ยังคงต้องพึ่งนะครับของสัญญาณของเครื่องตัวแม่ในการส่งข้อมูลมาเตือนที่นาฬิกาของเราอยู่นะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อมูลสำหรับพี่ๆที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับ Apple Watch ที่เป็นระบบ cellular แบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งอันนี้คือผมเข้าใจผิดนะ แล้วตอนนี้คือผมมาได้ใช้แล้วผมก็รู้แล้วว่ามันทำงานยังไง ผมก็เลยเอามาแชร์ให้ชมเป็นความรู้กันนะครับผมนะครับครับยังไงก็ฝากไว้สักคลิปนึงนะครับผมฝากกดติดตามช่องนะครับผมฝากกดแชร์ก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าพี่ๆท่านไหนถูกใจก็สามารถกด Super Thanks ปุ่ม Super Thanks ข้างล่าง วิดีโอนี้ได้นะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเอามาแชร์ให้ชมกันนะแล้วเดี๋ยวเราไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ